สวัสดีครับเพื่อนๆ ปาเมงครับ กลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวผลิตภัณฑ์แบบ simple simple ก็คือที่เก็บเมล็ดกาแฟแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆ และราคาดีด้วยนะครับ โปรดรับไว้พิจารณานะครับ ก็รีวิวกันง่ายๆ เร็วๆ กับแบรนด์ J Coffee นะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักแบรนด์ J Coffee นะครับ ก็เป็นผู้นำเข้าเกี่ยวกับ Slow Bar นะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่ทำกาแฟนะครับ รวมถึงสิ่งที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Flair Pro ทู Flair ห้าสิบแปด Flair ห้าสิบแปด เอ็กซ์ นะครับ J Coffee ก็จะเป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็ไม่ได้พูดถึงอุปกรณ์เหล่านั้นเลยนะครับ พูดถึงที่เก็บเมล็ดกาแฟอย่างเดียว และวันนี้เราก็มา unbox ง่ายๆนะครับสำหรับเจ้าตัว ที่เก็บเมล็ดกาแฟสูญญากาศนะครับ หรือว่าชื่อของเขาก็คือ Smart Vacuum Pod นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วจะมี สอง ไซส์ด้วยกันนะครับ ไซส์แรกนะครับก็จะเป็นไซส์เล็กหน่อยนะครับสำหรับนะครับเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะครับ หรือว่าถ้าเราเก็บเมล็ดกาแฟเนี่ยเก็บได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ส่วนไซส์ใหญ่นะครับก็มาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วก็คือสามารถเก็บได้ ห้าร้อย กรัมเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับว่าอยากจะได้นะครับใน sizing แบบใด แกะกล่องกันมาให้ดูเลยแล้วกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับปามขอแกะเป็นกล่องใหญ่แล้วกันเพราะว่ากล่องเล็กเนี่ยปามแกะไปแล้วใช้ไปแล้วนะครับ ก็ unbox กล่องใหญ่ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Smart Vacuum Pod นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยมิลลิลิตรหรือว่า ห้าร้อย กรัมนั่นแหละ ตัวกล่องนะครับก็คือแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้โทนแบบกระดาษแข็งสีน้ำตาลนี้มันมาแรงจริงๆนะครับ sub brand ของเขาก็เป็น Specialty J นะครับของ J Coffee นะครับ ชื่อว่า Fresh Cafe Always ก็เป็นรูปนะครับที่เก็บเมล็ดกาแฟนะครับอ่ะแกะให้ดูกันเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอ่ะให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็แพ็คมาอย่างดีกันกระแทกมาอย่างดีนะครับ เหมือนนะครับผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับ ข้างในนะครับนี่เลยแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือไซส์ขนาดใหญ่นะครับ เป็น Specialty J นะครับ ที่เก็บเมล็ดกาแฟแบบสูญญากาศนะ ใครที่พิจารณาที่เก็บเมล็ดกาแฟแบบสูญญากาศก็ลองพิจารณา J ราคาน่ารักมากๆนะครับ ใครที่สนใจก็กด description นะครับใต้ลิงก์เหมือนเดิมนะครับปาล์มจะพยายามนะหาลิงก์นะครับส่งมาให้เพื่อนๆนะใต้ description นะพอแกะออกมานี่ก็เรียบร้อยนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในกล่องนะบรรจุภัณฑ์นะครับก็จะเป็นแบบแก้วนะครับไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็มีฐานรองที่เป็นซิลิโคนเนาะกันกระแทกพอเวลาเราวางแรงๆมันอาจจะแตกได้ถ้าไม่มีซิลิโคนกันกระแทกตรงนี้นะครับส่วนด้านบนนะก็จะเป็นพลาสติกนะครับซึ่งมาพร้อมกับนะครับเครื่องดูดสุญญากาศนั่นแหละภายในตัวฝาพลาสติกด้านในนะครับแกะกันเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับข้างในนะครับก็จะมีคู่มือนะครับต่างๆตรงนี้นี่คือคู่มือนะ แกะให้ดูว่าวิธีการใช้ใช้อย่างไร อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ซับซ้อนเลยปั๊มเล่าให้ฟังก็ได้ง่ายๆ ในโถนะครับก็ยังมีแถมนะครับเขาเรียกว่าสายชาร์จนะครับ ใครที่ใช้เอ่อ ยู เอส บี นะครับที่เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือก็สามารถใช้ ยู เอส บี Type A ได้เลยนะครับ หัวที่ชาร์จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เป็นหัวที่ชาร์จแบบ Type C ทั่วไปนะ ออกแบบมาเพื่อตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ หลังจากนั้นก็นี่ ตัวพระเอกของเรานะครับ ฝาที่ดูดสูญญากาศนะครับ ปุ่มเปิดนะครับ จุกวาล์วนะครับ แล้วก็ฝาเป็นพลาสติกนะครับ ซีลมาอย่างเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะ ปังก็จะแกะไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลย ครั้งแรกนะครับ วิธีการใช้นะครับ อย่างสั้นๆเลยนะ เพราะว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สั้นพอสมควร ชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับ สายนะครับมันเป็นแม่เหล็กนะ เป็นขั้วแม่เหล็กนะ เราก็สามารถติดเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จนะครับ ในระหว่างที่เราชาร์จอยู่นะครับ ไฟก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ตามรูปนะครับ เมื่อไหร่ที่เราชาร์จเต็มนะครับ ไฟก็จะเป็นสีขาวดังรูปเช่นเดียวกันนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ชาร์จนานแค่ไหนไม่รู้ว่าปังก็วางเอาไว้ชั่วโมงสองชั่วโมงก็เต็มแล้ว ถัดมานะครับ ก็บรรจุภัณฑ์นะ ก็สามารถใส่ได้ปังบอกแล้วว่า สอง ขนาดนะครับ สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ ห้าร้อย กรัมนะครับ แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆเลยว่าอยากจะใส่ไซส์ไหนก็เลือกซื้อให้เหมาะสมแล้วกันว่าชอบแบบไหน วิธีการใช้แบบง่ายๆแล้วกันสำหรับตัว Specialty J นะครับที่เป็น Smart Vacuum Pot นะครับ ตัวนี้หรือว่าที่เก็บกาแฟนั่นแหละพูดซะยาวเชียวนะครับ เมื่อกี้เราชาร์จเสร็จแล้วนะ ชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยกดเข้ากดออกเนี่ยได้ประมาณ สองร้อย ครั้งก็ประมาณแบบ สอง เดือนอ่ะปั๊มคิดว่านะครับ วิธีใช้ใช้อย่างไรนะปั๊มก็เปิดโหมดที่ Starter กับเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ ใส่เมล็ดกาแฟข้างในนะสำหรับ Special J นะครับที่ดีไซน์ออกมาเป็นแก้วก็สามารถโชว์เมล็ดกาแฟได้นะครับ อันนี้คือ packaging ที่สำหรับโชว์จริงๆนะครับ เลี่ยงแสงแดดเลี่ยงอากาศร้อนหน่อยแล้วกันนะครับ ถัดมานะครับก็จะมีซิลิโคนยางตรงนี้นะ กันลมอีกหนึ่งชั้นแหละ จริงๆก็คือปิดแล้วนะ มันก็ไม่มีลมเข้าแล้ว แต่นะครับ Specialty J ตรงนี้ก็สามารถกดที่ปุ่มเปิดนะครับ ตรงนี้นะครับปามจะให้เพื่อนๆลองสังเกตดูแล้วกันว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่กดปุ่มเปิดนะครับ สวิตช์สีขาวก็จะทำงานกระพริบยางซีลตรงนี้ก็จะดูดสูญญากาศออกไปนะ ให้ดูแล้วกันอธิบายอาจจะเข้าใจยากไปหน่อยนะครับ จริงๆมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ simple นะ ไฟมันก็จะกระพริบยางตรงนี้ก็จะดูดเข้าไปนะครับ เมื่อไหร่นะครับที่ทำงานเสร็จนะครับ เครื่องก็ auto stop ทันทีนะครับ นี่คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ ง่ายเนาะถัดมานะครับสำหรับ accident ต่างๆนะครับ ที่มีลมเข้าไปข้างในได้ ซึ่งคิดไม่ออกเหมือนกันว่าทำไมจะเข้าไปได้ แต่ลักษณะในการใช้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่นะครับเมล็ดกาแฟมีการคายแก๊ส จะมีอากาศอยู่ข้างในหรือแก๊สอยู่ข้างในเนี่ยเขาจะทำการ auto นะดูดอากาศนะครับ ดูดแก๊สออกมาภายในระยะเวลา สี่สิบ วินาทีอ่ะปาล์มลองทำให้เสมือนว่าอากาศเข้าแล้วกันนะครับ และเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ยี่สิบถึงสี่สิบ วินาทีเนี่ยนะครับ มันจะทำงานหรือไม่ ก็ลุ้นไปกับเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ เห็นไหม มันก็ทำงานอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มใดๆเลยด้วยซ้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะทำให้กาแฟของเพื่อนๆเนี่ยมีความ fresh ตลอดเวลานะครับ ดึงอากาศออกไปก็คือปัจจัยก็คืออากาศนี่แหละจะทำให้ความชื้นนะครับ เข้าไปเกาะตัวเมล็ดกาแฟคั่วของเรานะครับทำให้ไม่สดนะครับ ประมาณนั้น วิธีการเปิดฝานะก็มีวิธีการเหมือนกันก็คือกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟจะกระพริบสามครั้งนะครับกระพริบสามครั้งก็คือปิดการทำงานของระบบ auto vacuum นะครับ ก็คือสูญญากาศอัตโนมัติ แล้วก็ปิดเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ดันไปด้านขวาด้านซ้ายก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ก็ดันให้อากาศออกแบบนี้นะครับ ดันด้านข้างนะ แบบนี้เลยที่นิ้วปาล์มนะครับ และเราก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ ถ้าเราลืมปิดสวิตช์นี้นะ เราก็จะดึงไม่ออก นี่คือวิธีการที่เรียบง่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการรีวิวเจ้าตัว Specialty J ที่ออกแบบดีไซน์มาใช้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยน่ารักน่ารักกำลังดีเลยสำหรับใครที่พิจารณาที่จะมีที่เก็บนะครับเมล็ดกาแฟดีๆสักอันนึงแบบสูญญากาศก็ตัวนี้เลย Specialty J นะครับ แบบนี้แหละแบบนี้เลยง่ายๆมากๆนะครับ นี่ก็รีวิวผลิตภัณฑ์ที่เร็วที่สุดง่ายที่สุด แล้วก็เพื่อนๆก็ลองไปใช้ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับกาแฟก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยแล้วเจอกันใหม่กันครับ กับเรื่องราวของกาแฟในตอนหน้าเป็นอะไร บ๊ายบายครับ